กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน Armor Evolve กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับโอเคพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งฮะ หน้าตา guidebook ก็ดูดีเลยฮะ ดูเข้าใจง่ายดีนะเห็นไหมคือเขาจะมีรายละเอียดบอกให้หมดเลยว่า ใช้อะไร craft บ้าง craft ยังไงเห็นไหมรูปมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไอเทมที่ต้อง craft ชิ้นแรกกันนะ นี่เริ่มต้นจากไอเทมอัปเกรดนะอัปเกรดเป็นดาวอัปเกรดอันนี้จำเป็นมากฮะ ถ้าไม่มีอันนี้ก็คือจะอัปเกรดชุดไม่ได้เลยฮะ นี่ครับสูตรครับ แล้วก็วางเพชรไว้ตรงกลางโอเคก็จะได้เป็นดาวอัปเกรดมานะฮะ แล้วเราก็เอาดาวมาอัปเกรดได้อย่างนี้เลยฮะ คือใช้ไอเทมชิ้นเดียวกัน2ชิ้นนี่ กับดาว1อันเพื่อเป็นการอัปเกรดนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับเห็นไหมเสื้อเหล็กธรรมดา2อันกับดาว1อันเอามาอัปเกรดเป็นขั้น1เห็นไหม แล้วพอเราจะเอาไปอัปเกรดขั้น2ก็วิธีเดียวกันเลย เอาขั้น1 2ตัวมาอัปเกรดรวมกันกับดาวฮะ ก็จะได้เป็นขั้น2แล้วเมื่อเอาขั้น2มารวมกันขั้น2 2อันมาอัปเกรด รวมกันเนี่ยก็จะได้กลายเป็นขั้น3นี่ฮะ อันนี้คือขั้นที่ดีที่สุดแล้วนะฮะขั้น3โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละชุดกัน นี่ครับอันนี้คือขั้นที่1เริ่มจากชุดเหล็กเลย โอ้ เฮ้ยเกาะตรงนี้เต็มเลยอะ <laughs> เฮ้ยเกาะเต็ม แล้วมันต่างกันยังไงล่ะทีนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอหยิบให้ครบทุกชุดของขั้นหนึ่งเลย จะให้เช็คไปด้วยเลยฮะว่าต่างกันยังไง โป๊ะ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  โอเค นี่ฮะ เริ่มจากหมวกเลยนะหมวกของขั้นหนึ่ง ไอรอนจะมีเกาะ 1.5 ทองก็จะมีเกาะ 1.5 เท่ากับเหล็กเลยฮะทองกับเหล็กเท่ากัน และก็หมวก ของเพชรจะเป็น 2.5 Nether กับเพชรเท่ากันเหรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอวางเทียบกันอย่างนี้น่าจะเห็นภาพกว่านะ ปึ๊บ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  โอเคนี่ น่าจะเห็นภาพกว่า โอ้เหมือนทองจะ ความถึกน้อยกว่า เหล็กอีกนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม กางเกง มีโล่4แต่ของ ทองกางเกงมีแค่ 2.5 ฮะ โอ้เพชรกับ Nether เท่ากันเลย นี่ฮะเห็นป่ะชุดเพชรกับ Nether เท่ากันเป๊ะเลย ดังนั้นจากที่ผมดูนะ ใส่แค่เพชรพอฮะไม่จำเป็นต้องไปใส่ถึง Nether นะเพราะว่าเปลืองมากเลยดูดิ แค่ระดับเพชรก็สุดแล้ว ถ้าเป็นชุดธรรมดานะ นี่ฮะ โอเค อันนี้คือขั้น1นะแล้วก็ขั้น2นี่คือหน้าตาของขั้น2แล้วก็ขั้น3ขั้น3จะเริ่มแบบมีเข่างอก <laughs> โอเคฮะส่วนความถึกก็ถึกกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะ แป๊บนะเดี๋ยวผมขอถอดชุดก่อน4โอ้ แต่เวลาเราใส่อ่ะมันไม่ค่อยเห็นความต่างเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอเรียกซอมบี้หน่อยแล้วกันนะ เอาซอมบี้มา test ชุดเลยแล้วกัน นี่ฮะ อันนี้คือขั้น3นะ โอ้ โอ้ โอ้ก็ถึกอยู่นะขั้น3แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ขั้น1เอ๊ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันขนาดนั้นน่ะ ถึงมันจะดูว่ามีเกาะเยอะกว่าก็เถอะดูดิเนี่ยเกาะ10ใช่ไหมอันนี้แค่6เองนะขั้น1อ่ะ แต่ดูซอมบี้ตีเราเข้าเดี๋ยว คือแค่ขั้น1ก็โกงแล้วฮะไม่จำเป็นต้องอัพไปถึงขั้น3ก็ได้นะจากที่ผมดูอะ ขั้น3ไม่ได้มีบัฟอะไรเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอดูสมุดหน่อยนะ สงสัยนิดหนึ่ง อุ๊ยกดข้ามแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ อ๋อเหมือนเขาจะบวกค่าความคงทนนะ ก็คือค่าความคงทนจะบวกเพิ่มขึ้นไปฮะก็คือมันพังยากขึ้นอ่ะ ก็คือยิ่งเราไปขั้นสูงมันยิ่งพังยากขึ้นนะก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะต่อไปจะเป็นเกาะไฟนะฮะจะใช้เป็นเนี่ยแมกมากับเพชรนะฮะบล็อกแมกมากับบล็อกเพชร เดี๋ยวผมค้าไปดู หมวก เสื้อเห็นไหม กางเกง และก็รองเท้าฮะ นี่ ก็จะได้เป็น ชุดแมกมาเป็นชุดไฟฮะ อุ้ยเดี๋ยวกินอาหารก่อนเดี๋ยวตุย โอเคชุดไฟความสามารถพิเศษก็คือมันสามารถปล่อยเอฟเฟกต์ระเบิดได้นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันใช้ยากไปหน่อย นี่ฮะก็คือมันกันไฟนะแต่มันไม่ได้ถึกกว่าชุดก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่แต่มันดีตรงที่ว่า นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดู กดมอบ แต่มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเห็นปะ แล้วเมื่อเรากดยืนบึ้มเห็นไหม นี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ และก็ยิ่งเป็นขั้นที่สูงกว่าก็ยิ่งระเบิดแรงขึ้นแล้วก็ระยะก็ไกลขึ้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู ขั้น3 พึบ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  แล้วก็นี่หน้าตาชุดนะก็คือไฟบนหัวก็จะร้อนแรงขึ้น <laughs> โอเค นี่คือขั้น3บึ้มเห็นไหมวงกว้างขึ้นนะ ขั้นแรกวงจะเล็กกว่า นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูขั้นแรกใหม่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ก็แอบหงุดหงิดนะแอบหงุดหงิดตรงที่ว่าดูดิมันค่อนข้างใช้เวลากว่าจะชาร์จเสร็จอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างจะนานอะ นี่คือขั้นแรกเห็นไหมวงเล็กมาก แล้วก็ขั้น3นี่ฮะวงใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย และก็ต่อไปจะเป็นชุดแฟนทอมนะฮะนี่ชุดแฟนทอมก็ใช้เนื้อเยื่อแฟนทอม กับเพชรฮะ ของก็ค่อนข้างจะแพงชุดนี้แต่ก็ คุ้มอยู่เมื่อไปถึงขั้น3นะผมมองว่าชุดนี้จะคุ้มก็ต่อเมื่อไปถึงขั้น3อะ ถ้าขั้นแรกผมรู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มขนาดนั้น มันก็ดีแหละแต่มันก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะความรู้สึกผมนะ แป๊บหนึ่งแต่ผมก็เก็บชุดของรอบที่แล้วฮะนี่คือหน้าต่างชุด โอ้โหเป็นไอ้นี่เลยฮะเป็นใบพัดคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนเลย <laughs> โอเคนี่ฮะคือมันใช้ยากเห็นไหมคือถ้าเราอยู่บนพื้นอ่ะมันใช้ไม่ได้เห็นไหมฮะ เราต้องหาที่สูง ขึ้นไปก่อน นี่ฮะ เห็นไหมมันจะเริ่มทำงานตอนเราอยู่ที่สูงอ่ะ แล้วเมื่อเรากระโดดปุ๊บเห็นไหมมันจะล่อน <laughs> นี่ฮะ เงยหน้าขึ้นบินขึ้นเงยหน้าลงก็บินลงแล้วเราสามารถกดวิ่งได้นี่กดวิ่ง นี่อันเนี้ยคือผมว่ามันเจ๋งนะ จริงๆขั้นแรกก็โอเคแล้วแหละแต่ขั้น3มันเร็วกว่า พอสมควรเลยฮะ โอเคไปกันต่อฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูขั้น3อุ้ย นี่ครับขั้น3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่เดี๋ยวให้ดูนะขั้น3ปึ๊บ บึ้มโหดูดิ เนี่ยคือขั้น3มันเร็วกว่าแบบ คนละเรื่องเลยฮะ เป็นชุดที่ควรค่าแก่การเอามาอัปเกรดมากแล้วก็ถ้าลงแบบชนพื้นแรงๆอ่ะไม่ต้องกลัวตายนะเห็นไหม ก็คือมันไม่ตาย ก็ดีนะก็ไม่ต้องระแวงมากอะ่ะ คือถ้าใครเจอชุดแนวๆนี้ส่วนใหญ่เวลาตกพื้นมันจะแบบ เจ็บใช่ไหมฮะแต่อันนี้ ไม่ได้รับ damage เลยซึ่งผมมองว่ามันก็โอเคมากเลยฮะ นี่ หน้าตาชุด ต่อไปจะเป็นชุดสวิปฮะนี่หน้าตาชุดฮะ แล้วก็สูตรครับก็ใช้ทอง กับขนนกฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ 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 แล้วก็นี่รองเท้า ชุดนี้จะมีความสามารถในการเขาเรียกว่าไงวิ่งเร็วฮะ นี่ ความสามารถวิ่งเร็วแต่ชุด ไม่ค่อยเท่เลยนะแต่ขั้น3เท่อยู่นะ นี่ฮะ ขั้น3เดี๋ยวพาไปดูความเร็วของขั้น3กัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้หน้าตาชุดใช้ได้อยู่นะ นี่ฮะความเร็วของขั้น3จะได้เคลื่อนที่เร็วขั้น3ฮะ เร็วขึ้นมากว่าเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะทำไมรู้สึกไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้ขั้น1อ๋อต่างพอมาเทียบกันชัดๆก็รู้สึกว่าเห็นความต่าง นี่ ต่อไปจะเป็นชุด Ender ฮะนี่หน้าตาของชุด Ender ฮะ โอเคไปดูสูตร craft กันสูตร craft จะใช้เป็นดวงตา แล้วก็เพชร นี่ครับ ชึบ ชึบ ตามนี้ วิธีการใช้งาน ให้เราหมอบฮะ แล้วมองไปที่พื้นนะ นี่ครับมันจะเป็นวงกลมก็คือวงกลมเนี่ยคือระยะที่เราวาร์ปได้นะ ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมมันจะวาร์ปไปตรงจุดที่เรามองฮะ แต่ถ้าเราจะพุ่งเข้าหากำแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะเดี๋ยวผมให้ดู นี่สมมติว่าผมมองกำแพงนี้ เห็นไหม มันไม่ติดนะ ทำไมกันก็ไม่รู้อ่ะจริงๆมันควรจะใช้ได้ผมแอบเสียดายมาก มันได้แค่มองไปที่พื้นอย่างเดียวอ่ะเนี่ย เห็นไหมก็คือมันไปตรงจุดที่เรามองพื้นอ่ะ แต่ถ้าเราแบบเอ้ยมันขึ้นที่สูงได้หรือเปล่านะแต่ผมขอลองหน่อยนะ ปึ๊บ โอ้ก็ยังขึ้นที่สูงได้แต่มัน ระยะมันก็แอบกั้น <laughs> สั้นอะระยะมันแอบสั้นเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอไปดูขั้น3หน่อยอยากรู้ว่าระยะมันไกลขึ้นแค่ไหนอะ เดี๋ยวผมขอกะระยะกะยังไงดีอะ นี่ สังเกตวงสีม่วงๆนะผมเอาสีม่วงๆไว้ตรงนี้พอดีเลยเห็นไหม ไว้ตรงระหว่างบล็อกเนี่ยพอดี โอเคแล้วก็ไปดูขั้น3กัน จะไปได้ไกลแค่ไหน อู้ หู วิไกลแบบไกลขึ้นมากเลยนะ เนี่ย โอ้ก็ขั้น3ก็โอเค แต่ขั้นแรกอะสั้นโพด สั้นไม่พอนะ cooldown นานด้วยฮะสำหรับขั้นแรกอะ แต่ add-on ตัวนี้สังเกตไหมฮะทุกอย่างเวลาเราจะใช้ skill อะไรก็แล้วแต่เราต้องกดแบบนี้ค้าง กดหมอบค้างเห็นไหมกดหมอบค้างถึงจะใช้งานได้ก็ แอบยุ่งยากเหมือนกันนะ ต่อไปจะเป็นชุดแม่เหล็กฮะนี่หน้าตาชุด โอเคสูตรครับก็ตามนี้ฮะ redstone กับแท่งทองฮะ นี่ฮะสูตรครับ ชึบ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  ของครับก็ ค่อนข้างจะแพงอยู่แต่ความสามารถอันน้อยนิดจริงๆความสามารถของชุดนี้คือเมื่อเรากดหมอบแล้วนี่ฮะ นี่ แล้วเราลุกขึ้นมันจะดูดของ แล้วมันไม่ได้ดูดแค่ของนะมันดูดม็อบเข้าหาตัวเรานะฮะย้ำว่าเข้าหาตัวเราซึ่งผมรู้สึกว่า เราจะดูดม็อบเข้าหาตัวเองทำไม <laughs> คือทุกคนสงสัยกันไหมฮะก็คือเราจะดูดม็อบเข้าหาตัวเองทำไมฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันตรงๆหน่อยโอเค แล้วก็นี่ เนี่ยเห็นไหมมันดูดม็อบเข้าหาตัวเราฮะซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราจะดูดม็อบเข้าหาตัวเองทำไม <laughs> เดี๋ยวผมขอฆ่าพวกนี้ก่อน โอเค เนี่ยฮะแล้วก็ขั้น3ก็จะดูดม็อบแรงขึ้นนะ เก็บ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  โอเคแล้วก็ เนี่ยไม่ได้แค่ดูดม็อบนะมันดูด item ด้วย นี่เดี๋ยวผมโยนของแป๊บนะ โยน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  โอเค เดี๋ยวดูขั้นแรกก่อนนะว่าดูดระยะประมาณไหน นี่ฮะ สั้นๆแค่นี้ แล้วก็ไปขั้นที่3นี่ฮะไกลขึ้นมาหน่อย แต่ก็เนี่ย ผมแอบหงุดหงิดตรงที่ว่ามันชาร์จนานไปหน่อยอะแค่ดูดอะ แค่ดูด item จริงๆอะควรจะเขาเรียกว่าควรจะเป็นเอฟเฟกต์ติดตัวผมว่ามันจะดีกว่านะ แต่ทำไมเราต้องมานั่งกดใช้แบบนี้ทุกครั้งที่เราจะดูด item อะ เนี่ย จริงๆทำเป็นแบบเอฟเฟกต์ติดตัวมาเลยผมว่าดีกว่า และก็ต่อไปจะเป็นชุดสายขุดเหมืองนะฮะก็คือเป็นชุดที่เอาไว้สแกนหาแร่นะฮะ นี่หน้าตาชุด แล้วก็วิธี craft ก็จะใช้เป็นเศษ amethyst กับเพชร ของ craft ก็ค่อนข้างแพง แต่เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเกือบจะดีแล้วอะ add-on ตัวนี้ไม่ใช่ add-on ตัวนี้ชุดเนี้ยมันเกือบจะดีแล้วนะ นี่ฮะ แต่ข้อเสียมันคืออันนี้ฮะ คือถ้าเราแบบยืนอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย บึ้ม เห็นไหมมันสแกนไม่ได้เห็นไหมมัน no detect อะมันหาอะไรไม่เจอฮะ คือมันสแกนไม่ได้ เราต้องยืนอยู่ระยะเดียวกันกับบล็อก นี่ฮะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันสแกนหาเพชรไม่เจอเหรอ หรือระยะมันใกล้มาก เดี๋ยวผมขอยืนระยะนี้ โอเค มันสแกนหาเหล็ก หาพวกแบบเหล็กอะหาพวกทองเจอไหมอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เหมือนจะเป็นขั้นแรก โอเค สแกนหาได้แค่ copper หรอ สแกนหาได้แค่ทองแดงเหรอ ก็คือมันข้ามบล็อกทองมาเลยฮะ ขั้นแรก แสดงว่าเราต้องอัปเกรดเพื่อให้สแกนหาได้เยอะขึ้นนะ ชุดเนี้ย เดี๋ยวขอพาไปดูขั้น2ขั้น2โอเค ขั้น2ขั้น2สแกนได้ไกลถึงไหนอะโอเค สแกนหา iron สแกนหา lapis ได้แล้ว แล้วก็ทองล่ะ โอเค สแกนเจอทองแล้วฮะ แล้วก็เพชร เพชรก็น่าจะสแกนได้นะขั้น2อู้เฮ้ยหาเพชรไม่เจอ แสดงว่าถ้าจะหาของเพชรขึ้นไป ต้องเป็นขั้น3เลยฮะ โอเค ไปขั้น3กันต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยแอบติดใจตรงนี้แหละ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามองไปข้างล่างอย่างเงี้ย มันน่าจะสแกนได้หน่อยอ่ะ มันดันสแกนแบบเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลย ก็คือถ้าเราแบบมองไปทางนี้มันก็เส้นตรงอยู่ข้างบนเนี้ย เงยหน้าลงไปดูข้างล่างไม่ได้เลยนะ ต้องมายืนในระดับเดียวกันอย่างเงี้ย นี่ฮะ เจอแล้ว เจอเพชรแล้ว เจอเพชร ทั้งใน deepslate แล้วก็เจอเพชรแบบในหินปกติ แต่หาทองใน Nether ไม่เจอแฮะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วหา Ancient Debris เจอไหมเนี่ย โอเค เจอ Ancient Debris นะฮะ ก็คือเจอ Nether อยู่แต่ไม่เจอไอ้นี่ฮะ ไม่เจอบล็อกคอร์สแล้วก็ไม่เจอบล็อกทองแบบเนี้ย ก็แปลกดีฮะ จริงๆมันควรจะเจอ โอเค อันนี้เจอ Emerald อยู่ แล้วก็ไม่เจอ Redstone โอเค ยังมองเห็น Redstone อยู่นะฮะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นชุดอัศวินนะฮะ นี่หน้าตาชุด อันเนี้ยของครับจะถือว่าค่อนข้างแพงนะ เพราะมันใช้ดาบแบบ ถ้าเราจะ craft ทั้งชุดอะเราต้องมีดาบทั้งหมด9เล่มอะเพื่อ craft แล้วก็ใช้เหล็กด้วยนะฮะ ใช้แท่งเหล็กด้วย แล้วก็นี่คือสูตรครับ นี่ฮะ เห็นไหมมันใช้ดาบอะ นี่ฮะ แล้วก็รองเท้า นี่สูตรครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูปึ๊บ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  ชุดนี้เมื่อเราใส่แล้วเราจะได้ตีแรงขึ้นด้วยนะครับผม นี่ ต่อยโชะ นี่ฮะตีแรงขึ้น แล้วก็ถึกขึ้นด้วย แต่หลักๆอ่ะผมว่าเอามาใส่ตีแรงเนี่ยโอเคเลย เดี๋ยวพาไปดูขั้น3กัน ปึ๊บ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  ขั้น3จะเป็นตีแรงโอ้ตีแรงขั้น3เลย นี่ฮะ อู้ต่อยซอมบี้แป๊บเดียวตายเลย แล้วถ้าเราใช้ดาบอ่ะ อู้ทีเดียวตายเลย <laughs> ใช้ดาบทีเดียวตายเลยอะ คือแรงมาก แล้วถ้าเราใช้แค่ดาบเหล็กล่ะ ปึ๊บเดี๋ยวผมขอลองเอาแค่ดาบเหล็กมาตีนะ สองทีสองทีตาย โชะ โชะ หนึ่งสองสองทีตายก็แรงอยู่ดีฮะ ซอมบี้เลือด20ตี2ทีตายก็น่าจะตีดอกละ10กว่าเลย ต่อไปจะเป็นชุดกระบองเพชรนะฮะนี่หน้าตาชุดกระบองเพชร สูตรครับก็ตามนี้ฮะใช้กระบองเพชรกับเหล็ก ชุดนี้จะสะท้อน damage นะ นี่ฮะ ครับแป๊บ โชะโชะโชะ โอเค นี่ฮะ ก็จะสะท้อน damage กลับไปอย่างนี้เลยฮะ อันนี้คือผมไม่ได้ตีกลับเลยนะ โอ้โหแต่ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ เลือดผมลงไปครึ่งหลอดแล้วอะ เห็นปะเกือบตุย เดี๋ยวเราไปดูขั้น3กันว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่า ขั้น3นี่ฮะ โอเคขั้น3 ถึกขึ้นนะ ถึกขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย อุ้ยแรงขึ้น แรงขึ้นนะ แรงขึ้น แรงขึ้นเยอะเลย ต่อไปจะเป็นชุด glowstone นะฮะ เป็นชุดเขาเรียกว่าไงชุดที่เอาไว้ส่องสว่างได้ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู สูตรครับก็ใช้เป็นหินเรืองแสง แล้วก็แท่งทองฮะ นี่ ปึ๊บ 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 แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวหยิบชุดขั้น3ไปด้วยเลย เดี๋ยวลองเอาไปใช้ในที่มืดให้ดูฮะ โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน นี่ฮะ มันจะส่องสว่างอย่างนี้เลย แต่ก็ไม่ได้สว่างอะไรขนาดนั้นนะ ต้องใส่เป็นขั้น3ยิ่งขั้นที่สูงขึ้นก็ยิ่งสว่างขึ้นเห็นไหม พอเป็นขั้น3แล้วคือแบบสว่างจ้า แล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็นชุด jump boots ฮะ นี่หน้าตาชุด สูตรครับก็ตามนี้เลยฮะ สูตรครับจะใช้เป็นปุ๊กับแท่งทองฮะ นี่ครับได้ตามนี้ โอเค แล้วก็ชุด แล้วก็รองเท้า นี่ฮะ หน้าตาชุดหน้าตาเหมือน Among Us เลยฮะ วิธีการใช้งานก็คือหมอบแล้วก็ปล่อยปึ๊บ นี่มันจะกระโดดแล้วก็ล่อนลงฮะ มันเอาไว้ใช้กระโดดก็ตามชื่อเลยฮะ ตามชื่อชุดเลย jump boot แล้วก็ยิ่งขั้นสูงขึ้นก็ยิ่งกระโดดได้สูงขึ้นฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวใส่ขั้น3ให้ดูปึ๊บ ขั้น3เฮ้ย ตรงนี้ถึงหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองอันนี้หน่อยนะปึ๊บ อุ้ยอุ้ยถึงด้วยโอ้โหถึง <laughs> ผมคิดว่าจะไม่ถึงนะ แต่มันถึง โอ้โหอย่างสูง โอ้ย ลืม โอ้โห ผมก็ลืมชาร์จกระโดด <laughs> ตกลงมาตุยเลยฮะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Armor Evolve ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย